เรายังอยู่ที่จังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่ วันนี้วันที่สิบเก้าเนาะ นะครับ ท่าอากาศยาน ก็คือสนามบิน จังหวัดแพร่เราเนี่ย มีการซ้อมใหญ่ นะครับ ก็เป็นแผนฉุกเฉิน บอกเขาบอกว่าเต็มรูปแบบ นะ อ่าโดยก็ได้ ทำ หมายถึงว่า หลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยเจ้าหน้าที่พยาบาล ตำรวจ นะ แล้วก็สนามบิน ก็จำลองนะครับจำลองเอาเครื่องบิน ตก ในก็คือหลุดไม่ใช่ตกหลุดรันเวย์นะครับหลุดรันเวย์ก็โอ้ต้อง เกิดไฟไหม้ขึ้นไฟไหม้ขึ้นก็ต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันก็โอ้โหแจ้งวสองวสองวสองอ่ะรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยตอนนี้เครื่องบินเกิดไฟไหม้ขึ้นที่ในรันเวย์สนามบินนะครับอ่าไปช่วยกัน โอ้โห มากันพรึบเลยครับ นะทั้งแพทย์ทั้งพยาบาล มาช่วยกันทั้งกู้ภัย นะครับนายพันแสงบัวทองนักวิชาการขนส่งชำนาญการรักษาการแทนผู้อำนวยการท่าอากาศยานแพร่ เขาก็ได้กล่าวว่าการซ้อมแผนครั้งนี้เป็นการซ้อมแผนเต็มรูปแบบ โดยสร้างสถานการณ์ กรณี อากาศยาน ได้เกิดอุบัติเหตุภายในท่าอากาศยาน บริเวณ เอฟ เจ็ด เที่ยวบิน ภายใน ประเทศนะครับ ท่าอากาศยาน เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง ของสายการบิน เฟื่องฟ้าแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ ดี ดี แปดแปดแปด ต้นทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองปลายทางก็ที่ท่าอากาศยานจังหวัดแพร่ มีผู้โดยสารสามสิบหกคน ลูกเรืออีกสี่คน นะครับ ไม่มีสารอันตราย ปริมาณน้ำน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เกิดการลื่นไหล ออกนอกรันเวย์นะครับบริเวณวิ่ง เอฟ เจ็ด เนี่ยเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้น เครื่องยนต์ที่สอง ผู้โดยสารและนักบินพร้อมลูกเรือ รวมสี่สิบคน เสียชีวิตห้าคน บาดเจ็บสาหัสสิบราย บาดเจ็บปานกลางสิบรายและบาดเจ็บเล็กน้อยสิบห้าราย ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐาน ที่องค์การ การบินพลเรือนระหว่างประเทศนะครับ ไอ ซี เอ โอ ท่าอากาศยานต้องจัดให้มีการ ซักซ้อมแผนนะครับ อ่ะอันนี้ การซ้อมแผนก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ มีความ กระตือรือร้น ที่สำคัญก็คือ กระตุกให้เจ้าหน้าที่กระตือรือร้นและมีความพร้อม ในการที่จะออกช่วยเหลือได้ทันท่วงทีในเมื่อเกิดเหตุแบบนี้ครับอันนี้การซ้อมแผนที่สนามบินจังหวัดแพร่วันนี้วันที่สิบเก้าครับ